สวัสดีครับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องข้าราชการบำนาญนะฮะถ้าหากว่าถูกศาลพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกหรือว่าให้พิพากษาให้เป็นบุคคลล้มละลายเนี่ย สมัยก่อนนี้นะครับก็จะต้องงดบำนาญ นะตั้งแต่ ศาลพิพากษาถึงที่สุดแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นก็มีบุคคลยังเถียงกันอยู่ว่าและตอนนี้ได้ไหมถ้าเราไปทำความผิดติดคุกขึ้นมาเนี่ยเราจะได้รับบำนาญไหม ก็หมดห่วงได้แล้วนะครับเพราะว่า ตามมาตราเดิมเนี่ยมาตรา 52 ตามพระราชบัญญัติบำเหน็จบำนาญข้าราชการพ.ศ. 2494 ท่านบัญญัติไว้ว่าผู้รับบำนาญที่กระทำความผิดถึงต้องโทษจำคุกโดยคำพิพากษาของศาลถึงที่สุดให้จำคุกเว้นแต่ความผิดในลักษณะลหุโทษหรือความผิดอันได้กระทำโดยประมาทและผู้รับบำนาญที่เป็นบุคคลล้มละลายทุจริตจะหมดสิทธิ์รับบำนาญตั้งแต่วันที่มีคำพิพากษาถึงที่สุดนี่กฎหมายฉบับก่อนนะฮะ มาตรา 52 แต่พอมาปี 2551 กระทรวงการคลังเขาได้ตราพระราชบัญญัติบำเหน็จบำนาญข้าราชการฉบับที่ 25 นะครับ พุทธศักราช 2551 นะฮะไปแก้ไขนะฮะให้ยกเลิก มาตรา 52 นี้ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ฮะเราทำความผิดนะครับถึงติดคุกก็ตาม หรือว่าเป็นบุคคลล้มละลายก็ตามข้าราชการบำนาญก็ยังได้รับบำนาญต่อไป พระราชบัญญัติบำเหน็จบำนาญข้าราชการนะฮะฉบับที่ 25 แก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยนะครับประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2551 เพราะฉะนั้นจะมีผลบังคับใช้ในวันถัด มานะครับก็คือวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2551 ดังนั้นข้าราชการบำนาญ นะที่กระทำผิด คดีอาญา จนศาลพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกหรือ ผู้เป็นบุคคลล้มละลายนะครับตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2551 เป็นต้นไป ข้าราชการบำนาญก็ยังได้รับสิทธิ์นะฮะรับบำนาญต่อไปตามมาตรา 8 นะฮะ ซึ่งให้ยกเลิกมาตรา 52 แห่งพระราชบัญญัติบำเหน็จบำนาญข้าราชการพ.ศ. 2494 ไปแล้วนั่นเองครับทำไมเขาถึงต้องแก้กฎหมายแล้วก็ยกเลิกมาตรา 52 ก็เพราะเขามีเหตุผล 3 ประการนะครับ เขาบอกว่าข้อ 1 นะบำนาญเป็นเงินที่ ตอบแทนความชอบที่ได้รับราชการมาความชอบดังกล่าวเป็นสิ่งที่ผู้รับบำนาญได้สั่งสมมา ตั้งแต่รับราชการก่อนที่จะมีการกระทำผิดนี้แล้ว ภายหลังเมื่อได้เกษียณอายุราชการแล้วมากระทำผิดเกิดขึ้น ความผิดไม่น่าจะไปลบล้างในสิ่งที่เขาได้ทำความดีไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นก็ ให้ยกเลิกไป ประเด็นที่สองที่เขาให้ยกเลิกก็เพราะว่า ผู้รับบำนาญเนี่ยมีรายได้ทางเดียวจากรัฐบาลที่ให้บำนาญเขาไปหลังเกษียณ ก็รายได้ทางเดียวเนี่ยมาจุนเจือตัวเองมาจุนเจือครอบครัว ดังนั้นถ้าหากว่างดบำนาญไปเสียนะครับ เมื่อออกจากคุกไปนะฮะ พ้นโทษไป ก็ไม่มีเงินที่จะจุนเจือครอบครัวไม่มีเงินที่จะเลี้ยงตัวเองต่อไป นะเพราะฉะนั้นก็จะเกิดความเดือดร้อน อีกทั้งว่าความดีนั้นได้กระทำไปแล้วนะเพราะฉะนั้นก็เลยให้ยกเลิกไปนะครับประเด็นที่3เนี่ยเกิดจากทายาท ของผู้ที่รับบำนาญนี่ครับปกติเมื่อผู้รับบำนาญ ไปได้ระยะหนึ่งแล้วได้ถึงแก่ความตายไป บำนาญนี้จะกลายเป็นบำเหน็จตกทอดไปให้กับทายาท ทายาทนี่เขาไม่ได้กระทำความผิดอะไรด้วยเลย เขาต้องมาหมดสิทธิ์ได้รับบำเหน็จตกทอดนี้ไปด้วย นับว่าเป็นเรื่องที่ไม่สมควรเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมเป็นกรรมที่เขาไม่ได้ก่อนะเพราะฉะนั้นก็มีเหตุผล3ประการเนี่ยนะครับ กระทรวงการคลังก็เลยยกเลิกมาตรา 52 ในพระราชบัญญัติบำเหน็จบำนาญข้าราชการ ต่อไปนี้ข้าราชการบำนาญนะครับทำความผิดไปติดคุกก็ไม่ต้องกลัวว่าจะอดอยากนะครับมีบำนาญกินตลอดไปนะครับแต่ข้อสำคัญอย่าไปติดเลยครับ <laughs> มันก็อย่าทำความผิดเลยเพราะว่าเราแก่แล้วใจเย็นๆไว้นะครับอย่าไปสู้ใครเข้าเพราะว่าสู้ก็สู้เขาไม่ได้เจ็บตัวเปล่าๆนะฮะทำใจเย็นๆให้เป็นที่พึ่งพาให้เป็นที่รักใคร่ของคนรุ่นลูกรุ่นหลานตลอดไปนะครับ